โอกาสา ภันเต ข้าแด่พระติไตรรัตนพันแผ้ว พระแก้วเจ้าสามประก๋าน บัดนี้หมายมี มูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายได้ตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมนำมายังมัทธุบุปผาราชา มาลาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนมาวางเวียนไว้เหนือขัน ปันเป๋นห้า โกฏฐากตัดต่อหน้าสองต๋าองค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ว่าสันเต โลนามะเหสัง อภิสันเต อันผะเสริฐมาบังเกิดในโลกีพระจอมสลี มโนโรจน์ศรัทธา ขอหื้อผู้ข้าฮู้แก่ปัญญาสัทธพราหมณ์มิลาพระบาทเจ้า อันอยู่ยังเมืองลังกา ตะกงหงสา สิ่งผาหางฮุ่งปิฎกะอยู่ยังจอมธรรม เป๋นกำพุทธคุณ ข้าได้ไหว้แล้วยังพระมหาธาตุเจ้า อันอยู่ยังเมืองละปูนและเมืองไต ข้าได้ไหว้แล้วยังหัวใจ๋มีรูปขาวใสจุองค์องค์ มีเติงพระสิงห์พระจันทร์และพระแก้ว ข้าได้ไหว้แล้วจบทองอันนึ่ง ข้าจักไหว้ยังมหาเจติยธาตุเจ้า อันพระพุทธเจ้าเสด็จเลียบโลก มีตึงพระธาตุเจ้าจอมตองและจอมเพชร ตังพระธาตุดอยสุเทพเสด็จความมอ จ้อแฮแจแฮงขิงแก๋ง ข้าได้ไหว้คบยำแยงมาจุตี้ตังแหลมลี้และโคยปู